สวัสดีครับผมวันนี้ผมเองกับตันกับเกมที่ชื่อว่า Roblox The Lift part ที่สามตอนจบนะครับผม ที่จริงผมกะจะทำต่อแล้วแต่ว่าผมขี้เกียจอะผม ที่จริงผมคิดตอนแรกไว้ว่าจะทำสามตอนนะครับก็คิดเนี่ยแค่นี้แหละผมก็เลยทำสามตอนนะครับ สาม episode คือผมไม่แน่ใจว่า <coughs> อันนี้ไว้ใช้เลือกสีสเปรย์หรือว่าอะไรนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่า play I may ไอ ดี เหรอ น้อย play ไอ ดี ครับ Heavy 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 ที่มันตัวอ้วนใช่ไหมมันคนละ Heavy โอ้นั่นมันจิตใจที่แสนเหงา เหงาหัวใจ ไม่บอกแต่แรก จะได้ไม่ต้องหัวขาดอย่างนี้เออ ตายเลย อันนี้สิบสามวะ ก็ใช้ได้อยู่ละอืมมีที่ปีนโอ้ยเออคือ เออ ไม่บอกแต่แรกว่าจานมันจะขึ้นมากูจะได้ไม่ต้องลงไป โอ้นี่มันชั้นที่เจ็ดนี่ นั่นนายกำลังจะ โอ้นายใช้มือถือกับเราใช่ไหม โอ้ยนี่มันไอ้นี่มันอยู่หน้านี่วะ นี่วะนี่นี่เนอะนี่เนอะ โอ้โอ้โหต้องใช้อย่างนี้ต้องใช้ทำให้ตาย เวิร์ดเอ๋ โอ้ยโอ้ยเจ็บใจเออนี่นะจิตใจนะทำอะไรอะไรวะนั่นน่ะ อ้อเออเออ เอ้ยนั่นนายเป็นคนโจรจริงเหรอดูเหมือนว่าเขาน่าจะเป็นคนเทพนะวะ มาดีเลยไอ้คนกลาง ไอ้นั่นนายจะทำอะไรวะนั่นนะ นั่นฉันก็มีมีดเหมือนกัน เฮ้ยแล้วมันอายุน้อยนี่ ไม่ฉันอายุสิบสองปีเองนะ อายุสิบสองปีก็ต้องตายแล้ว ไม่ อุ้ยอุ้ยกำลังกำลังจะอันนี้เลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยขอโทษทีนะ sorry โอ้โห sorry กับ sorry กับไม่โกง นี่แหละนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย คว้างในจิตใจของเธอ จิตใจที่ปอปา โอเคท่านผู้ชม คือเมื่อกี้ผมก็คืออัดต่อจาก part ที่แล้ว เลยนะโอ้โหเออก็เครือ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  ขอโทษครับพี่ ก็ part นี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรไร้สาระหน่อยนะครับก็ จะจบแล้วนะ ก็ต้องมีอะไรไร้สาระมากอะ ฟัง โอเคครับสำหรับ episode นี้จะเป็น episode สุดท้ายที่ผมจะเล่น map นี้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะหันไปเล่น map อื่นบ้างครับ โอ้ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะยากจริงๆ แต่ที่รู้คือ เออขอบคุณมาก อย่างน้อยก็ไม่ใช่ผมนะ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ part สุดท้ายของเกมเกมนี้ด้วย ซึ่งอาจจะไม่ได้ออกกับจากเกมนี้จริงนะครับ หมายถึงไม่ได้ ไม่ได้อาจจะแบบอาจจะกลับมาเล่นหน่อยนะ แต่อาจจะไม่ได้ทำเป็น episode อย่างนี้ละ ลงไปปิดชีพตัวเองดีกว่า ก็ part นี้อาจจะมีสั้นๆหน่อยนะครับผม อ้าว ที่จริงมันก็ไม่ได้สั้นพอหรอก <coughs> ที่จริงผมจะเอาสามกว่าวิ สามนาทีนะ แต่ผมขี้เกียจอะเอ้ยที่ผมที่จริงผมจะเอานานๆกว่านี้ นี่ แต่ผมว่ามันหมดไอเดียแล้วอะขี้เกียจทำต่อละ เอาเลย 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 เอาเลยมาสกโอ้ยโอ้ไม่เจ้าเอ้ยโอ้ไม่เจ้าเอ้ยโอ้ไม่เจ้าเอ้ย โอ้มีฮะมี medic ก็ไม่บอกอยากจะให้ฉันตบตีเธอใช่ไหมล่ะ ใช้ medic สิ ใช้ medic สิ Stop me want to not stop it. Stop it please no stop stop อืมอืมอืมจะหมัดจะมวยจะมีดก็มาอืมจะหมัดจะมวยจะมีดก็ มาดิ ขอแค่กินไอ้นี่ได้ก็พอแล้วเว้ย นี่โอ้โหเจ็บเจ็บอยู่นะเจ็บเอาเรื่องอยู่แต่ต่อยคนที่มันไม่เอาเรื่องโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหขอโทษขอโทษครับของมันขึ้นอ่ะ ของมันขึ้นอ่ะพอดีโอ๊ยเจ็บ โอ๊ยแล้วผม push up อยู่ดีๆไม่หยุดหยุดไม่ผมจะ push up Stop it please me not kill me โอ้ยมันจะฆ่าผมไม่ได้เลยใช่ไหม อ้าวโอ้ยขนาดหนังสือมันก็ยังทำโอ้โอ้โหเฮ้ยชีวิตผมเหลือแค่อันสุดท้าย เออช่วยผมด้วย ผมเอาตัวรอดได้แค่สามนาทีนี้เท่านั้นนี่ไหนๆก็มาสักซีลูกผู้ชาย นี่นะเจ้าเซิร์ชบอย นี่นะเจ้าเครือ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 ว่าขอขอโทษขอโทษ ข้าจะไม่ยุ่งกับพวกเจ้าแล้วขอขอโทษนะครับ โอ้ยนี่นะนี่นะนี่เอาเอาลูกผู้ชายเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกผู้ชายไม่ใช่อย่างนี้เว้ย ไอพี่หลามพี่หลามโตะพี่หลามโตะโอ้ยพี่หลามโตะขอโทษครับพี่หลามโตะ จะไปทำให้พี่ผิดหวังอีกแล้วครับพี่หลามโตะ นี่แน่นี่แน่เออต่อยต่อยมวยโอ้โหไม่ใช่ต่อยมวยยังไงโอ้โหมันต่อยมวยคนละคนกันแล้วนี่ นี่เนี่ยนี่นี่ ใครสั่งสอนโอ้โหมันมันไม่ได้หมายถึงผมอ่ะ กินผมอยู่นั่นแหละ โอเค part นี้ก็โอ้โหนานอยู่ใช้ได้นะครับโอ้ โอเครู้แล้วศักดิ์ศรีลูกไอ้ยะ เดี๋ยวจะได้รอดชีวิตเราที่นี่ได้ไหมเนี่ย รอแล้ว เฮ้ย มีเนื้อของราคาให้กิน โอ้ย เนื้อพวกนี้มันช่างอร่อยจริงๆ อุ้ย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 ขอโทษครับพี่ขอโทษครับผมแค่อยากจะอันนี้เฉยๆดูไปเติมนะดูไปเติมกันซะจะพวกแก่ๆเลย โอเค เล็กไอ้กี่นาทีละเรามา warm up กันดีกว่าครับท่านผู้ชม วันนี้เราแบบ warm up ลาจากกันดีกว่าท่านผู้ชม warm up warm up warm up นี่นะ เรารอแค่อย่างเดียวคือรอคนปิดชีพนะครับแต่เราก็ยังไงเราก็สู้กลับอยู่ดีนะ จี จี ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นหรืออยากจะมาทำอะไรพวกนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับก็สารพัดนี้ก็ โอเคครับ คือตอนนี้คือมีแต่คนฟัดกันนะครับเราก็เลยอยากจะไปแจมกับเขาแบบ โอ้พี่เบคอน เดี๋ยว พี่เบคอนใจเย็น โอเคพี่เบคอน ปิดชีพตัวเองด้วยกันรีบมาจ้าฆ่าคนมาฆ่าคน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 ขอฆ่าคนสุดท้ายก่อนนี่ไอ้ไข่ตัวนี่ไอตัวคนไทยโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวผมกำลังขอขอโทษเลยว่า sorry ไทย อืมอ๋อ หรือไปว่าเราเป็นนาจาอยู่นาจาเราสามารถใช้วิธีการ เด็ดในการฆ่าตัวตาย ก็ไม่ไหวจริงๆเลยนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้เนี่ยเล่นยาก อืมชั้นที่สิบสามชั้นที่สิบสี่มีแจ้งเตือนด้วยวะ ขอบคุณนะจ๊ะ สำหรับคนใจดีใจเกินเรือคนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาที่เทพจริงๆเลยนะครับแซดบอยคนนี้เนี่ย นี่เนี่ย <coughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้มีดใช้ใช้มีดกะเหมือนกันเนี่ยนายโอ้โห bug เหรอ bug อ๋อไม่ใช่อินเทอร์เน็ตหลุดเขาอินเทอร์เน็ตหลุด อินเทอร์เน็ตหลุดอินเทอร์เน็ตหลุดก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้ย heavy attack เหรอครับ อยากจะมา heavy attack สำหรับ โอ้โห เน็ตผมนี่อินเทอร์เน็ตหลุดเหรอครับ โอเค อินเทอร์เน็ตผมหลุด คือมันอินเทอร์เน็ตมันหลุดอะ <laughs> มันตายเลยตายคู่ ตายคู่เลยครับผม โอ้ยนี่นะโอ้ยนี่นะนี่นะโอ้ยอย่าเข้ามาเด้อเฮ้ยสักสิสักสักสีว่าใช่ ไป ไปเดี๋ยวนี้เลยนะไปเดี๋ยวนี้เลยเพื่อนเพื่อน ไปเดี๋ยวนี้เลยโอ้โหขอโทษครับเพื่อน เหลืออีกกี่นาทีน่ะแล้วโอเค ขอเกิดก่อนนะครับอย่าเพิ่งมีคนมาฆ่าผมนะครับผม โอเคถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนอะโอ้สำหรับวันนี้ ขออ่านหนังสือต่อนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บ